านชาดก เรื่อง ลูกไม้หล่นไกลต้น ครั้งหนึ่งมีนายพรานคนหนึ่งล่าสัตว์ป่าเป็นอาชีพ เขาจะนำเนื้อหนังและเขาสัตว์ไปขายเพื่อยังชีพและเลี้ยงครอบครัว นายพรานคนนี้มีหอกซัดเป็นอาวุธ ฝีมือพุ่งหอกของเขาแม่นเหมือนจับวาง เขามิเคยเกรงกลัวต่อบาป จึงออกล่าสัตว์ทุกฤดูกาล แม้ช่วงฤดูเข้าพรรษา วิธีล่าสัตว์ของนายพรานผู้นี้จะทำห้างไว้บนต้นไม้ที่มีกำลังมีลูกสุก โดยเขาจะขึ้นไปนั่งคอยอยู่บนห้างอย่างเงียบเชียบ เพื่อคอยจังหวะพุ่งหอกซัดใส่สัตว์ป่า ซึ่งกำลังหลงเพลินกินผลไม้สุกอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวในชะตากรรมอันเลวร้ายที่จะเกิดขึ้น คราวหนึ่งในฤดูฝนใกล้ออกพรรษา ลูกกระบกในป่าเริ่มสุก นายพรานถือโอกาสทำห้างไว้บนกระบก เขาตั้งใจจะล่ากวางหรือไม่ก็วัวป่า เพื่อเอาเนื้อหนังและเขาไปขาย เขารู้ว่ากวางและวัวป่าชอบกินลูกกระบกสุก โดยพวกมันจะเคี้ยวกินเนื้อนอกของผลแล้วจะคายเมล็ดในทิ้ง นายพรานขึ้นไปนั่งคอยบนห้างตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งดึก บนต้นกระบกใหญ่ใบครึ้ม เสียงลูกกระบกหล่นจากต้นลูกแล้วลูกเล่า เขาต้องใช้ความอดทนนั่งคอยสัตว์ป่าเกือบตลอดคืน และก่อนรุ่งอรุณนั่นเอง นายพรานได้ยินเสียงกรอบแกรบของเท้าที่เหยียบลงบนกิ่งไม้และใบไม้แห้ง นายพรานจ้องมองร่างที่ยืนเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างพุ่มไม้ ห่างจากต้นกระบกใหญ่ที่เขากำเขาทำห้างอยู่ ครั้นเขาจ้องมองอย่างละเอียดจึงรู้ว่ามันเป็นกวางป่าตัวใหญ่ที่มีเขาแผ่กิ่งก้านราวกับกิ่งไม้อยู่บนหัว กวางป่าตัวนั้นมีท่าทีระแวดระวังภัย มันยืนดูท่าทีอย่างไม่ผลีผลามที่จะเดินเข้ามากินกระบกสุกใต้ต้น มันทำท่าจะเดินเข้ามาใกล้ แต่แล้วมันก็หยุดยืนอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ค่อยๆถอยห่างออกไป นายพรานกุมหอกซัดในมือแน่น นึกกระหยิ่มใจว่าเขาควรจะเป็นเจ้าของกวางป่าตัวใหญ่ก่อนรุ่งอรุณของเช้านี้ เขาเอื้อมมือปลิดลูกกระบกสุกแล้วโยนไปให้ตกข้างหน้ากวางป่า มันชะงักและก้าวถอยหลังไม่กล้าเข้าใกล้ต้นกระบก กวางป่าชูหัวพลางคิดอย่างรอบคอบ ธรรมชาติของลูกไม้สุกต้องหล่นลงใต้ต้น ทำไมลูกกระบกสุกต้นนี้จึงหล่นไกลต้นมากนัก กวางป่าเงยหน้าขึ้นมองบนต้นกระบกใหญ่ มันเห็นนายพรานนั่งกุมหอกซัดอยู่บนห้าง กวางป่าจึงทะยานตัวออกจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว ขณะที่นายพรานพุ่งหอกซัดตาตามร่างกวางป่าไปอย่างโมโห เฮ้อ คราวนี้ข้าพลาดไป นายพรานอารมณ์เสียที่หอกซัดทำอะไรกวางป่าไม่ได้ กวางป่าวิ่งห่างออกมา แต่ยังได้ยินเสียงคำรามโกรธของนายพราน มันจึงหันมาร้องตอบว่า เจ้าเอาแต่ล่าสัตว์มากมาย บาปกรรมจะต้องส่งผลให้เจ้าลงนรกหมกไหม้แน่นอน จากนั้นกวางป่าก็วิ่งเผ่นหายตัวไปในป่าอย่างปลอดภัย พระพุทธเจ้าตรัสชาดกเรื่องนี้จบจึงตรัสกับพระสงฆ์ในที่ประชุมว่า ดูกรพระสงฆ์ทั้งหลาย พรานใจบาปครั้งนั้น คือพระเทวทัต ส่วนกวางป่านั้นคือตัวเราในบัดนี้นั่นเอง โปรดติดตามฟังนิทานชาดกในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ